3, 2, 1.
ประชาธิปไตย อาจสรุปความหมายหลัก ได้ 3 ประการคือ 1. ความหมายในเชิงอุดมการณ์ทางการเมือง 2. ความหมายในเชิงรูปแบบการปกครอง 3. ความหมายในเชิงวิถีชีวิตของประชาชน 1. ความหมายในเชิงอุดมการณ์ทางการเมือง Political Ideology อุดมการณ์ทางการเมือง คือระบบความคิดทางการเมืองอย่างหนึ่ง อุดมการณ์ประชาธิปไตยเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในฐานะที่เป็นระบบความคิดทางการเมืองชนิดหนึ่ง ที่ให้ความสำคัญ กับหลักการ 3 ประการคือ 1. หลัก มนุษย์ เป็นผู้มีสติปัญญา รู้จัก ใช้เหตุผล รู้ดี รู้ชั่ว และ สามารถปกครองตนเองได้ ประชาธิปไตยนั้น เป็นระบอบที่สมาชิกจะต้องแสดงออกซึ่งเหตุผลเพื่อให้ ได้มาซึ่งข้อสรุป ที่ เป็นที่ยอมรับกัน เชื่อกันว่าถ้าการดำเนินการใดๆเป็นไปตามหลักการแห่งเหตุผลแล้ว ย่อมจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสังคมอย่างไม่มีขีดจำกัด 2. หลักสิทธิและเสรีภาพ คำว่าสิทธิหมายถึง อำนาจอันชอบธรรม เสรีภาพหมายถึงความมีอิสระที่จะกระทำการใดๆได้ แต่การใช้ เสรีภาพจะต้อง ไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นด้วย เสรีภาพในสังคมประชาธิปไตยมีขอบเขต จำกัดในระดับหนึ่ง สิ่งที่จะตามมาเป็นตัวจำกัดเสรีภาพ คือกฎหมาย ข้อบังคับ ขนบธรรมเนียมประเพณี เสรีภาพนั้นพื้นฐานเสรีภาพขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยอาจจำแนกได้ดังต่อไปนี้ 1. เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นซึ่งอาจแสดงออกในรูปของการพูดการเขียนและการโฆษณา ซึ่ง เป็ ถือเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานประการหนึ่งในสังคมประชาธิปไตย เป็นสังคมที่ถือว่าประชาชนคือ เสียงสวรรค์ เป็นสังคมที่ยินยอมให้ประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตย เข้ามีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองโดยเสรี การแสดงความคิดเห็นจึงถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่ง 2. เสรีภาพในการรวมกลุ่ม อาจจะเป็นการรวมตัวกันอย่างเกษตรกรที่ปลูกอ้อยจัดตั้งเป็นสหกรณ์ชาวไร่อ้อย หรืออาจจะเป็นการรวมตัวกันของผู้ที่มีความสนใจในกิจกรรมทางสังคมอย่างหนึ่งอย่างใดร่วมกัน จัดตั้งเป็นสมาคมเป็นต้น และยังรวมไปถึง การรวมตัวกันของประชาชน เพื่อเขามีส่วนร่วมทางการเมืองในรูปแบบต่างๆ เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการได้อีกด้วย แต่ทั้งนี้กิจกรรมที่เกิดจาก เสรีภาพในการรวมกลุ่มจะต้องอยู่ในกรอบ แห่งกฎหมาย หรือศีลธรรมอันดีของสังคม 3. เสรีภาพในการนับถือศาสนา มนุษย์ แต่ละคนย่อมมีความเชื่อที่เหมือนกันบ้างต่างกันบ้าง ถือเป็นเรื่องธรรมดา การนับถือ หรือศรัทธาที่มนุษย์พึงมีต่อความเชื่อศาสนาใดๆ จึงนับได้ว่าเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานประการหนึ่ง 3. สิทธิและเสรีภาพอื่นๆ นอกจากสิทธิและเสรีภาพข้างต้นแล้ว อุดมการณ์ประชาธิปไตยยังให้ความสำคัญกับสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานของผู้คนด้านอื่นๆ อีกเช่น สิทธิจะได้รับการคุ้มครองทั้งทางร่างกายและทรัพย์สิน จากรัฐ สิทธิในเคหสถาน สิทธิและเสรีภาพในการเคลื่อนย้ายที่อยู่อาศัย สิทธิและเสรีภาพในการเดินทาง สิทธิและเสรีภาพในการประกอบอาชีพโดยสุจริต เสรีภาพในทางร่างกายเป็นต้น 3. หลักความเสมอภาค ความเสมอภาคหรือความเท่าเทียมกันเป็นหลักที่สำคัญของอุดมการณ์ประชาธิปไตยอีกหลักการหนึ่ง ระบอบประชาธิปไตยเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในชนชั้นใด เพศใด มีฐานะทางเศรษฐกิจหรือฐานะทางสังคมอย่างไร ต่างเท่าเทียมกัน ความเท่าเทียมกันในที่นี้ไม่ใช่ความเท่าเทียมกันในสติปัญญา ความสามารถหรือความสูงความต่ำแต่เป็นความเท่าเทียมกันในศักดิ์ศรีของความเป็นคน ซึ่งทุกคนมีสิทธิที่จะอยู่รอดในสังคม ความเสมอภาคในระบอบประชาธิปไตยอาจจำแนกได้เป็น4ประการดังต่อไปนี้ 1. ความเสมอภาคในการมีส่วนร่วมทางการเมือง จากแนวความคิดที่ว่าประชาธิปไตย เป็นเรื่องของการปกครองโดยประชาชนถือว่าเสียงของประชาชนเป็นเสียงสวรรค์ รัฐประชาธิปไตยจึงต้องเปิดโอกาสให้สมาชิกเข้ามีส่วนร่วมในการปกครองของประชาชนอย่างกว้างขวาง ทุกคนมีสิทธิที่จะเข้าร่วม กิจกรรมทางการเมืองมีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งเมื่ออายุถึงเกณฑ์ที่กฎหมายระบุไว้และบัตรเลือกตั้งแต่ละใบจะมีเสียงเพียงหนึ่ง เสียงเท่าเทียมกัน ซึ่งตรงกับ ปรัชญาสากลแห่งสิทธิมนุษยชนข้อ 21 วงเล็บ 3 ที่ระบุว่าเจตจำนง ของประชาชนจะต้องเป็นมูลฐานแห่งอำนาจของรัฐบาล เจตจำนง เช่นว่า เจตจำนงเช่นว่านี้จะต้องแสดงออกทางการเลือกตั้งตามกำหนดเวลาและอย่างแท้จริง โดยอาศัยการออกเสียงทั่วไปและอย่างเสมอภาคและลงคะแนนเสียงลับหรือการลงคะแนนเสียงโดยอิสระอย่างอื่น ในทำนองเดียวกัน 2. ความเสมอภาคในที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายในฐานะประชาธิปไตยนั้นจะถือว่ากฎหมายเป็นเสมือนข้อกำหนดของสังคมที่ออกมา โดยมีวัตถุประสงค์ในการควบคุมพฤติกรรมที่มีผลร้ายต่อสังคมโดยรวมโดยส่วนรวม นั่นคือ กฎหมายจะให้ความคุ้มครองป้องกันแค่คนทุกคนโดยเท่าเทียมกันและผู้ที่ละเมิดกฎหมายก็จะได้รับโทษเกณฑ์ตามที่กำหนดหรือถ้า มีเหตุอันควร ประนีให้มีการลดหย่อนหรือ ยกเว้นโทษก็ควรจะได้รับการพิจารณาโดยเท่าเทียมกันด้วย 3. ความเสมอภาคที่จะแสวงหาความก้าวหน้าในชีวิต ประกอบในระบอบประชาธิปไตยนั้น รัฐต้องเปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเช่น จัดให้มีโรงเรียน วิทยาลัย หรือมหาวิทยาลัยให้เพียงพอสำหรับคนที่ปรารถนาแสวงหาความรู้มีโอกาสรับการศึกษาได้รับความรู้และมีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถสร้างความก้าวหน้าและความมั่นคงในชีวิตให้กับตนเอง และต้องบริหารระบบของสังคมให้เปิดโอกาสสำหรับทุกๆคนในการที่จะได้ทำงานโดยสิทธิเท่าเทียมกันอย่างเช่นการเปิดโอกาสให้ทุกคน มีสิทธิเสมอภาคในการสอบคัดเลือกเข้าเป็นข้าราชการเป็นต้น 4. การเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมในที่นี้ ไม่ได้ หมายความว่ารัฐประชาธิปไตยจะต้องทำให้สมาชิกทุกคนมีฐานะ มี 4. ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมในที่นี้ ไม่ได้หมายความว่ารัฐประชาธิปไตยจะต้องทำให้สมาชิกทุกคนมีฐานะทางเศรษฐกิจสังคมสูง กล่าวคือมีรายได้สูงและมีความเป็นอยู่ ที่หรูหรากันทุกคน แต่จะต้องพยายามกระจายรายได้นำเอาทรัพยากรทางสังคมมาใช้ประโยชน์ลดช่องว่างระหว่างชนชั้นให้น้อยลงโดยการสนับสนุนหรือช่วยเหลือกลุ่มที่ ด้อยโอกาส ที่ด้อย โอกาสกว่าคนให้เติบโตใหญ่และแข็งแรงพอจะช่วยเหลือตนเองได้ อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างเช่นการที่รัฐสนับสนุน โครงการจัดตั้งกลุ่มส่งเสริมอาชีพในชนบท โครงการจัดตั้งสหกรณ์ผู้ผลิต สหกรณ์ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้โครงการสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน เพื่อยกระดับความกินดีอยู่ดีเป็นต้น 2. ความหมายในเชิงรูปแบบการปกครอง government แนวคิดพื้นฐานของประชาธิปไตยในฐานะที่เป็นรูปแบบการปกครองมาจากความเชื่อที่ว่าประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ การปกครองตนเองของประชาชนดำเนินการโดยผ่านผู้แทนที่ประชาชนเลือกเข้าไปทำหน้าที่แทนตนตามระเบียบวิธีที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเราจึงอาจสรุปหลักการสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยได้ดังต่อไปนี้ 1. หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนหมายถึงว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของรัฐ ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินปัญหาและกำหนดความเป็นไปของพวกเขาเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าประชาชนทั้งประเทศจะต้องมานั่งถกเถียงหาทางแก้ปัญหา 2. หลักอำนาจอธิปไตยโดยปวงชน หมายถึงให้ประชาชนมีส่วนร่วมในทางการเมืองรูปแบบของการเข้ามีส่วนร่วมของประชาชนจึงมีอยู่หลายทางด้วยกันที่สำคัญคือการเลือกตัวแทนของตนขึ้นไปทำหน้าที่ในรัฐสภา นอกจากนี้ประชาชนอาจทำได้โดยการช่วยรณรงค์หาเสียงให้ผู้สมัครที่ตนนิยมอยู่ หรือเข้าเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์เดียวกันเพื่อหาทางผลักดันให้นโยบายของพรรคนำมาใช้ปฏิบัติเป็นต้น 3. หลักอำนาจอธิปไตยเพื่อประชาชน สังคมประชาธิปไตยนั้น ผู้ปกครองหรือผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศ รัฐบาลจะต้องไม่กระทำไปเพียงเพื่อผลประโยชน์ของตนเองในกลุ่มตนเท่านั้น ผู้ปกครองที่มาจากประชาชนในระบอบประชาธิปไตยนั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีกระทำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนใหญ่ด้วย ให้สมกับความไว้วางใจของประชาชนที่เลือกตนเข้ามารับหน้าที่ ไม่เช่นนั้น เมื่อครบวาระอาจจะไม่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนในสมัยต่อไปก็ได้ 4. หลักเหตุผล ประชาธิปไตยประกอบด้วยหลักเหตุผล ทั้งนี้เนื่องจากคนแต่ละคนต่างก็มีแนวความคิดในการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันไป ถ้าคนปราศจากเหตุผลแล้ว สังคมก็อาจยุ่งเหยิงไม่ได้ข้อยุติที่ดีและถูกต้อง ดังนั้นในระบอบประชาธิปไตยนั้น ทุกคนจะต้องร่วมกันคิดโดยต่างก็เสนอความคิดเห็นแล้วอาจมีการเปิดอภิปราย มีการวิพากษ์วิจารณ์ กันอย่างกว้างขวาง ต่างคนต่างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยใจเป็นธรรม ข้อเสนอหรือความคิดเห็นของใครที่มีเหตุผลดีกว่าก็จะ ได้รับเลือกให้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานั้นๆต่อไป 5. หลักเสียงข้างมากวิธีหนึ่ง เป็นวิธีการหนึ่งที่จะรู้ได้ว่าระบอบประชาธิปไตยเป็นหลักการเพื่อปวงชนหรือหลักเสียงข้างมาก นั้นคือหลักจากที่ผู้แทนราษฎร ได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์โดยการอภิปรายกันพอแล้ว ก็จะมีการออกเสียงลงคะแนนการเสนอข้อเสนอที่ได้รับเสียงข้างมากจากที่ประชุมก็จะได้รับเลือกทำหน้าที่ปฏิบัตินำไปปฏิบัติ ทั้งนี้เพราะถือได้ว่าเป็นข้อเสนอที่มีเหตุผลของคนส่วนใหญ่ 6. หลักความยินยอม ประชาธิปไตยจะต้องมีพื้นฐานมาจากความยินยอมอีกด้วย เมื่ออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนและปวงชนได้เลือกตั้งตัวแทนของตนเพื่อ ใช้อำนาจดังกล่าวจึงถือได้ว่าผู้ที่ได้รับเลือกให้เขา มาใช้ อำนาจเหล่านี้ได้รับความยินยอมจากปวงชน แต่จะมีอำนาจจำกัดตามรัฐธรรมนูญและยังถูกจำกัดช่วงเวลาที่ได้รับความยินยอม คืออาจอยู่ในวาระช่วงระยะเวลาหนึ่ง อยู่ครบวาระ4 ปี เมื่อครบวาระหรือมีการยุบสภาก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ หากผู้แทนราษฎรผู้ใดได้รับความ ไว้เหนือ เชื่อใจจากประชาชนจะได้รับเลือกเข้ามาทำหน้าที่ต่อไป 7หลักประนีประนอม ในหลายกรณีหลังจากที่ผู้แทนราษฎรได้อภิปรายกันแล้วและเห็นว่าข้อเสนอต่างๆที่ผู้แทนแต่ละคนเสนอไปนั้นมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน มากหรือมีข้อขัดแย้งกันไม่มากนัก ที่ประชุมก็อาจใช้การประนีประนอมกันโดยยึดหลักผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นเกณฑ์ไม่จำกัด ไม่จำเป็นต้องมีการลงคะแนนเสียงข้างมากก็ได้ 8. หลักความเสมอภาคประชาธิปไตยเชื่อว่ามนุษย์ต่างก็มีสิทธิมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันแม้แต่รัฐธรรมนูญไทยก็ยอมรับให้หลักการนี้โดยเขียนไว้ว่าบุคคลยอมเสมอภาคกันในกฎหมาย ฐานักศักดิ์ ฐานัก ฐานันตรศักดิ์ ฐานันดรศักดิ์โดยกำเนิดก็ดีโดยแต่งตั้งก็ดีโดยประการอื่นๆก็ไม่กระทำให้เกิดอภิสิทธิ์แต่อย่างใดเลย ฉะนั้นกฎหมายในสังคมประชาธิปไตยจึงบังคับให้ใช้กับ บุคคลทุกคนโดยเสมอหน้า กันทั้งหมด 9. หลักเสรีภาพสังคมประชาธิปไตยนอกจากจะให้ความสำคัญกับหลักความเสมอภาคแล้วยังให้ความสำคัญกับหลักเสรีภาพด้วยกล่าวคือ รัฐในระบอบประชาธิปไตยจะต้องส่งเสริมเสรีภาพต่างๆของปวงชนเช่นเสรีภาพในการพูดการเขียนการอบรม การศึกษาการรวมตัวกันเป็นสังคมเป็นต้นแต่ทั้งนี้เสรีภาพเหล่านี้จะถูกจำกัดโดยกฎหมายนั้นคือประชาชนต้องไม่ใช้เสรีภาพนี้เพื่อทำลายหรือ รบกวนเสรีภาพของผู้อื่น 10. หลักนิติธรรมหมายถึงการยึดถือกฎหมายเป็นเกณฑ์กติกาและหลักประกันความเสมอภาคให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและการรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมเพื่อความถูกต้องสงบเรียบร้อยและชอบธรรม โดยรัฐบาลจะต้องบังคับใช้กฎหมายแก่คนทุกคนโดยเท่าเทียมกัน ไม่ให้มีการละเมิดสิทธิ เพราะเหตุแห่งความเป็นผู้มีอิทธิพล ยศถาบรรดาศักดิ์ เงินทองหรืออภิสิทธิ์อื่นๆ 11 หลักการปกครองตนเอง เมื่อสังคมประชาธิปไตยให้ความสำคัญกับหลักความเสมอภาคและเหตุผล เชื่อว่ามนุษย์สามารถปรับปรุงตัวเองให้ก้าวหน้ารวมทั้งแก้ไขปัญหาของตนเองได้ โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ปกครองตนเอง ทั้งนี้เพราะพวกเขารู้ดีว่าคนอื่นๆ ว่าคุณเองว่าตนเอง ต้องการอะไรหรือสิ่งใดที่เป็นผลประโยชน์ของพวกเขา ซึ่งผลประโยชน์เหล่านี้อาจจะอยู่ในแง่รูปธรรมอย่างเช่น สวัสดิการทางสังคมต่างๆ หรืออาจจะอยู่ในแง่ของนามธรรมอย่างเช่น เสรีภาพในการรวมตัวกันเป็นสมาคมก็ได้ 3. ความหมายในเชิงวิถีชีวิตของประชาชน วิถีชีวิตของประชาชนหมายถึงวิธีการในการดำเนินชีวิตของคนในสังคมที่เอื้ออำนวยต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีความเชื่ออยู่ว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยจะไร้เสถียรภาพ ถ้าบุคคลหรือสมาชิกของสังคมขาดแบบแผนของความเชื่อทัศนคติและ ค่านิยม ที่เป็นประชาธิปไตย วิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยอาจจำแนกได้ดังต่อไปนี้ 1. ใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหาหรือข้อขัดแย้งระหว่างกันใน ทางปฏิบัติ แม้ว่ามนุษย์จะไม่ได้ใช้เหตุผลตลอดเวลาแต่ก็ควรจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์เพราะการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นโดยการใช้เหตุผล จะนำมาซึ่งข้อสรุป ที่เป็น ซึ่งข้อสรุปที่เป็น ที่ยอมรับกันโดยไม่ก่อให้เกิดความรุนแรงซึ่งก็จะเป็นผลให้เกิดความแตกแยกขึ้นในสังคม 2. รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างมีสติสัมปชัญญะปราศจากอคติ และมีความอดทนต่อความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากตน 3. มีน้ำใจประชาธิปไตย กล่าวคือมีความคิดเห็นเป็นของผู้คนเอง มีความคิดเห็น เป็นของตนเองไม่นิยมการยอมตามความคิดเห็นของผู้อื่นนอกจากจะถูก ลบล้างด้วยเหตุผลที่น่าเชื่อถือว่า ยอมรับเสียงข้างมาก เคารพในศักดิ์ศรีสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมีจิตใจกว้างขวางพร้อมที่จะยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นและพร้อมที่จะปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ 4. สนใจ กิจการบ้านเมืองและเขามีส่วนร่วมทางการเมืองโดยถือว่าเป็นหน้าที่เคารพกฎเกณฑ์หรือกติกาทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอย่างเคร่งครัด 5. รู้จักประนีประนอมมากกว่าที่จะ ดึงกันเอาชนะกันโดยอาศัยการขู่เข็ญบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับในเงื่อนไขของฝ่ายตนแต่ฝ่ายเดียว 6. มองโลกในแง่ดีสมาชิกของสังคมประชาธิปไตยจะต้องมีศรัทธาและความหวังต่อชีวิตเสมอ กระบวนการในระบอบประชาธิปไตยนั้น อาจต้องใช้เวลาความอดทนอดกลั้นซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง 7. มีความรับผิดชอบ ต่อส่วนรวม เมื่อสมาชิกของสังคมประชาธิปไตยมีความรู้สึกว่าตนเองเป็นเจ้าของประเทศและประเทศเป็นของทุกคนแล้วทุกคนจะเกิดความรักความภักดีต่อชาติบ้านเมืองแต่พยายามที่จะประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของกฎหมายและศีลธรรมอันดีงามและต่างก็พยายามทำตนเป็นพลเมืองดีช่วยกันบำรุงรักษาสาธารณสมบัติช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ในรูปของสังคมสงเคราะห์ เขามีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเมืองให้สะอาดร่มเย็นเป็นสุขเป็นต้น